ปากแดงเชียว สวัสดีค่ะ สวัสดี ทาน้อยๆก็แดงค่ะ สวัสดีช่องมนโอมชาแนลนะคะทุกคน
ใส่ข้าวเลย
ฮะ ใส่ข้าวเลยมาสั่นว่าเมื่อก่อนไข่ใส่ข้าวเลย นี่นะคะทุกคน ก็มา ทำเวลาใส่ข้าวโรยเกลือพอดีเลยเนี่ยที่บนขอยเนี่ยเขาเห็นข่อยบ่ เป็นยังไงเอ็นมังคลามเจ้า
ป้าไทยบ้านแอเห็นป้าไทยบ้านกำลังกำลังขึ้นไปดู
ฮะ มังคลามเจ้าเป็นยังไง กำลังขึ้นไปดูยังว่าสุกอยู่บ่เนี่ย
ยัง
เผาแต่ตีห้ายันแปดโมงยังไม่สุกอีกบ่
เพื่อนพันไปไปชิมแล้วสงสัยจะตดทั้งวัน
<laughs> มันเป็นยังไงข้าวมันเป็นยังไงถึงมันตดทั้งวัน
มันตุ๊บตับ
มันตุ๊บตับนั่นไง
ใช่
มันโดนหมัดเข้าไปแล้ว
สว
หมัดสวนสว มันตุ๊บมันตับนะคะทุกคน
ตุ๊บตับ
วันนี้ในคลิปนี้แล้วก็มาอยู่ในช่องมนโอมชาแนลนะคะทุกคน
ค่ะ
นะ นายช่างใหญ่ค่อยก็ไม่ทำอะไรวันๆก็ขับแต่รถไถนะพี่น้อง
ตั้งใหญ่เจ้า
จ้าขับโพดขับโพดในน้ำมันรถเนี่ยจะมาไปใครใส่ใครไปซื้อให้บ่ให้ไปเด้อบาทนี่เด้อ
อย่าไปซื้อให้เด้อสิ
โอ้ย
บ่บ่ยาบ่เศร้า
มีรถไถแล้ว ขับอยู่เพราะนั้นอยู่เว้ยเพราะนั้นก็อย่าเติมน้ำมัน นะเพราะฉะนั้นต้องงดเติมน้ำมันให้นายช่างใหญ่
ไม่ต้องเติม ลูกบอกว่าซื้อห้าร้อยซื้อสามร้อย
อ่า
สร้างใหญ่เอาทั้งวัน
เอาทั้งวันเลย คุณน่ะมีเกลือไหมพร้อม
เสือมาให้
ใจคอยกินได้เขาเกลืออยู่บ้างเหรอ บ้าเป็นไงนี่แม่
ใส่ติบใหญ่เลยปั้ว
เพราะว่าเลย แล้วก็โรยด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะทุกคน ห่อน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  ไปกินเขาให้เกลือเนี่ยเนาะ โอ้โหแล้ว ข้าวหลามสุกแล้วใช่ไหม
ข้าวหลามป้าไทยบ้านกำลังขึ้นไปดู
กำลังขึ้นไปดู
กำลังขึ้นไปดูถ้ามันสุกแล้วก็จะเอาลงมานี่แหละ
เจ้าเผาไอ้ไม่ได้เฝ้า อ๋อ
ถ้าสุกก็จะเอาลงมาโขกน้องหน้านี่ละ
โอ้โห เราจะไปดูข้าวหลามกันนะตอนนี้กินข้าวโรยเกลือไปก่อน อืมอืมคุณมาด้วยนะ ปลุกกันหน่อยบ้าง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูนี่ค่ะข้าวโรยเกลือไปก่อนจะทำกับข้าวรอ
เราไปดูข้าวหลาม
เดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูข้าวหลามก่อนนะคะ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงแต่เมื่อกี้เดี๋ยวไปแวะไปดูสวนผักเขาก่อนว่ามันขึ้นงอกหรือยัง
ไปตรวจเด้อของย่าออกแล้ว
<laughs> ข้าวโรยเกลือ ของห้องน้ำก็เมื่อคืนนี่คงจะแบบดึกดื่นเลยเหรอ
เอาประมาณ
ไม่ค่ะทุกคนเหลือแค่นี้นะคะ ห้องน้ำ
เครื่องหาทุ่มประมาณนี้
ก็โอเคไป เหลือฉาบแล้วก็ต่อน้ำเข้า ไฟเข้านะคะฉาบแล้วก็ปูกระเบื้องข้างในนะคะทุกคน นี่ฝั่งนี้ก็จะเหลือใส่ประตูใส่ ใส่ไอ้ กรอบประตูวงกบนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูสวนผักกันก่อนเพราะตอนนี้ช่างก็คงยังไม่ยังไม่ตื่นกัน ตื่นแล้วแต่คงกลับไปนอนอีกนะคะทุกคน สงสัยชะอมต้นนี้คนเก็บบ่อย ยอดไม่ขึ้นเก็บบ่อยอยู่นะเนี่ย ไปร้านกาแฟแล้วบ่ พี่ไปร้านกาแฟแล้ว ไม่ดูสวนผักพวกเจ้าไง ขึ้นหรือยัง
ของพี่แอนขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเหรอจะมาดูแปลงผักหาพี่แอนขึ้นแล้วเหรอ
ก็
มันขึ้นแล้วหรือว่าเอามาตั้งใจมาปลูกเนี่ย
ไม่แต่ตัวนี้พี่แอนซื้อเป็นต้น
อ๋ออันนี้ซื้อเป็นต้น
ใช่แต่ตัวนู้นที่พี่แอนหวานนั่นไงเพิ่งขึ้น
อ๋อหวาน หวานเริ่มขึ้นแล้ว
พี่แอนหวานหวานก่อน
อืม อันนี้หวานอะไรเนี่ย
ไม่รู้กับแก โอ้ขึ้นเยอะกว่าเมื่อวาน
อ๋ออันนี้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ที่หวานอะไรตัวเนี้ย
หวานแบบผสมผสานหลายอย่าง
<laughs>
เห็นแกพูด
นี่ผักเริ่มขึ้นแล้วนะคะทุกคน
เออสาระแหน่ก็สวยเนี่ยเห็นไหม
อืม อืมตอนไหนก็สวยนะใบใหญ่เลย ตรงนั้นปลูกอะไรยังตรงนั้นน่ะยังบ่
อันไหน
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นน่ะ
ยังยังยัง
ยังใช่ไหม อืม แปลงผักพวกเจ้านี่ชุ่มแฉะแล้วนะเนี่ย รดน้ำเต็มที่เลยนะ
<laughs> เช้าเย็น
โอ้นี่ทุกคนอันนี้คือซื้อเป็นถุงมาปลูก เดี๋ยวคงจะมี ได้หลายแปลงคงจะเริ่มขึ้นกัน แต่แปลงนี้ถึงจะได้น้ำดี
ใช่ เพราะว่านี่เอามาจากตรงนี้
มาจากตรงนี้เลยจากทุ่งนาเลย ดูจากน้องมารดน้ำผักนะคะทุกคน เดี๋ยวเราปลูกผักอะไรนะเดี๋ยวก่อนตรงนี้ตรงนี้
มีต้นหอมแล้วก็ผักบุ้ง
อ๋อต้นหอมแล้วก็ผักบุ้ง
แล้วก็อ่า ผักกาดผักกาดดอก
อ๋อ ตอนนี้มันมันจะเป็นตาเป็นตาเมาน้ำมากไปหรือเปล่าเนี่ย น้ำเป็นหนองเลยวะ
เนาะผสมผสาน
เดี๋ยวเราจะไปดูข้าวหลามกันก่อนนะคะว่าจะได้กินหรือยัง นะทุกคน กิบเลาะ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 แล้วก็มาดูแปลงผักกัน เลาะไปเลาะมาเอ้า อ๋อ อยู่ทั้งสองตัวแล้วนั่นแดงแดงเลย เป็นไงบ้านชาวบ้าน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สุกไหม มันมีสุกไหมมันมีสุกไหม
อันนี้ลุงพันธุ์มาทุกมาลองดูดูดิลุงพันธุ์มาตั้งแต่เช้า
อะ มาลองดูเป็นไง
ใช่ ติดเตี้ยดี แต่มันยังไม่ค่อยสุก
ยังไม่ค่อยสุก
ใช่แต่แต่ตอนนี้สุกแล้วใช่
อ๋อมันติดเตี้ยดีอยู่
มันติดอยู่ป่ะ แต่มันก็อังไปเรื่อยๆมันก็สุกนี่นอนแบบนั้นเลยให้ดู
อืม จะต้องนอน
เนี่ยอ่ามันเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เนี่ย
อ๋อ
มันต้องอังไปเรื่อยๆเนาะมันมีถั่วดำ
อืมอังไปเรื่อยๆอ่ะ ลุ้นกันว่าจะได้จะได้กินแบบสุกๆไหม ใช่ไหม
ใช่
เปลี่ยนท่าแล้ว
เปลี่ยนท่าแล้ว
เปลี่ยนท่าแล้วต้องแบบนี้ ไอ้ มันมันใหญ่ด้วยแล้วก็มันหนาจริงๆถ้าถ้าถ้าไอ้
อืม
ข้าวหลามจริงๆมันจะจะต้องเปลือกไผ่ต้องบางๆแต่อันนี้มันจะหนา
อืม ใช่
มันเป็นไผ่บ้านไงถ้าเป็นถ้าเป็นแถวบ้านป้าที่กกอกแต่ก่อน
มันบางนะ
จะใช้ไผ่ไอ้ ไผ่อะไรเนาะที่เปลือกมันจะบางแต่ว่ากระดาษมันจะเยอะ
อืม
เปลือกบางแต่แต่เขาเรียกว่าแผ่นกระดาษขาวๆมันมันจะเยอะ
เตี้ยเตี้ย
อืม เนี่ยนะคะทุกคนตอนนี้เป็นไผ่บ้านไงเปลือกไผ่จะหนา
แล้วก็บ้องใหญ่ด้วย
บ้องใหญ่ด้วย
ลุงพันธุ์มาถึงปุ๊บลองก่อนสำ
โอ้ย
โป๊ะโป๊ะ
ยังไม่สุกนี่ลองก่อนแล้ว โอเคเดี๋ยวเราก็มารอ ดู ข้าวหลามจะสุกตอนไหนนะคะทุกคน
จนฟืนหมดเตาแล้ว
สังเกตได้นะคะว่าเมื่อเช้านี่ฟืนนี่เต็มไปหมดเลย
เออ
ตอนนี้ฟืนในเตาจะหมดจะ
เออ
ฟืนจะมาดูว่าฟืนจะพอไหมนะคะ
ถึงยาไปทำกับข้าวก้อนหนึ่ง
เออย่าไปทำกับข้าวก่อนย่าบอกให้ป้าแถวบ้านมาดู
เออ
ก็โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ข้าวหลามก็ยังไม่สุกนะคะทุกคน อาจจะรอดูคลิปต่อไปนะ ก็เป็นไผ่บ้านไผ่บ้านมันก็จะเปลือกก็จะหนานะคะทุกคน ก็มันจะไม่เหมือนไผ่แต่คือป้าเคยทำอยู่ที่บ้านก็จะเป็น ไอเขาเรียกไผ่อะไรนะ บ้านป้า ติดปากอีกแล้ว ก็จะเป็นลำบางกว่านี้แต่ว่ากระดาษมันจะหนาเยอะมากนะ ปากมันก็สีชมพูโผล่สีชมพูแน่แท้นอ เป็นที่กล้องหรือเป็นที่อะไรเนี่ยปากแดงมากเลย ก็เดี๋ยวป้าที่บ้านคุมต่อนะคะเดี๋ยวย่าชีก็ทำกับข้าวนะสำหรับคลิปนี้ก็เดินเลาะๆนานะคะดูบรรยากาศนะ สด สดชื่นสดชื่นแดดกำลังอ่อนๆนะคะทุกคน รับวิตามินกันนิดหน่อยเด็กๆวันนี้ก็ที่โรงเรียนก็จะมีจัดงานวันเด็กนะคะที่จะมีจัดงานวันเด็กก็คงจะมีกิจกรรม สนุกสนานแหละนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เด็กๆก็มาต่อที่ ลานปู่ปาริจิตนะคะทุกคน เด็กๆก็พิเศษก็คงจะเป็นน้องๆที่อยู่ที่ที่นาเนาะแล้วก็ อ่าอาจจะเป็น ลูกหลาน ชาวบ้านนะคะก็คงจะมาร่วม สนุกกัน ลูกเด็กลูกเล็กเด็กแดงนะคะ <laughs> ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ทีพิสกินค่ะพิมพ์ แอท ทีพิสกิน Official ค่ะทุกคนนะคะเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ โอ้ผดโผล่ลิปสติก เอฟ ซี ให้มานะคะทุกคนมันติดทนนานมากทานิดเดียวแดงทั้งวันเลยนะคะ แม่ เอฟ ซี ที่มาให้ในวันที่บวงสรวงปู่ปาริจิตนะคะป้าก็ใช้สีสีออกอ่ำๆสี เขาแอดมินก็ไปหมดแล้วเอาสีชมพูหวานแหววมาให้ป้านะป้าก็ทา แต่ที่ทาเพราะว่าหนึ่งก็คือมันติดดี กินอะไรก็ไม่หลุดทุกคน โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะอย่าลืมช่องมนโอม ชาแนลด้วยนะคะแล้วก็ป้าแตน ชาแนลค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ